ไซส์ใหญ่ครับ ไซส์ใหญ่กัดไม่โดน อื้อหือ โดนครับ โดน ไซส์ใหญ่ครับ ไซส์ใหญ่ฮะ งัดครับ งัดครับ ไซส์ใหญ่ครับ เข้าหมายครับผม ไม่ได้เจอกันสนานนะฮะ นี่ก็เป็นหมายธรรมชาตินะครับ แดดกำลังร้อนๆ เลย ตอนนี้เวลาบ่าย 3 นะฮะ เราก็จะเดินไปตีกันฝั่งโน้นนะฮะ เหยื่อที่ใช้ก็อะไรไม่รู้ครับ ตัวเท่านิ้วโป้งเอง คันก็เวทอ่อนครับ แล้วก็รอกก็เป็นไดว่า หมายถือว่าสวยครับ ไม้แรก ส่งไปเนียนๆ ครับ เดินเบาๆ เดินช้าๆ เลยฮะ ไปใต้ต้นนู้นดีกว่า เราต้องเน้นส่ง ส่งไกล สายลุย หญ้าท่วมหัว วันนี้ที่ไม่ได้เอาเบสมานะ เพราะว่านี่กลัวติดข้างหลังนะครับ สปินมาคัน ส่งเหยื่อไปครับ เดินช้าๆ กัดแล้วครับ ไม่อยู่ ไม่โดนเหยื่อครับไม่ใช่ไม่อยู่ อ้าวอันนี้สนุกครับนี่มีสนุกแน่ ไม้สอง เดินช้าๆครับ เหยื่อตัวนิดเดียว วันนี้ไม่ได้เอาหมวกมาด้วยร้อน เขย่าแอคเยอะๆหน่อยครับ ค่อนข้าง จะเคี่ยวพอได้ กัดทีเดียวเอง ดูต่อครับ ปลาดุกหรือปลาอะไรไม่รู้ครับขึ้นอย่างใหญ่ ดูต่อ วัดครับ ไม่อยู่ กัดจะไม่อยู่กัดยังไงวะ น่าคันเวทอ่อนเลยครับ จัดทรงดีๆหน่อย น่ากัดมาก ไซส์ใหญ่ครับ ไซส์ใหญ่กัดไม่โดน อื้อหือ โดนครับ โดนไซส์ใหญ่ครับ ไซส์ใหญ่ฮะ งัดครับ งัดครับ ไซส์ใหญ่ครับ โอ้โห อื้อหือ ฮึบ ฮึบครับ ฮึบครับ อีกฮึบหนึ่งฮะ ไม่หลุดครับ ไม่หลุด ฮึบ นี่ มาแล้วครับ ขออนุญาต ไซส์ใหญ่เข้าเลย นี่ โอ้โห เกือบโลครับ เกือบโล อื้อหือ คีมแทบพังครับ เกือบโลครับ นี่ฮะ กัดอะไรไม่รู้ครับ เดี๋ยวลูกพี่ให้มา นี่ครับ ไซส์นี้ ตีได้เลย นี่ครับ ไซส์นี้ครับ ญาตนะฮะ ถ่ายคนเดียว นี่ครับ กัดเข้าไปจังๆ ครับ เนี่ย เต็มคำครับผม